รีวิวเครื่องชงตามสเปคที่น้องให้มา ร้านกาแฟขนาดกลาง ขาย 50-70 แก้วต่อวัน งบหลักหมื่นต้นเครื่องแบบถึกทนใช้งานง่าย
เครื่อง
คลิปนี้ให้ขออธิบายแบบละเอียดสำหรับน้องๆมือใหม่ที่อยากเปิดร้านกาแฟแบบมีคุณภาพป่ะเริ่มทำกัน ตัวเครื่องน้องจะมีน้ำหนักพอสมควร body เป็นสแตนเลส 304 ทุกครั้งก่อนเริ่มใช้งานให้เช็คปริมาณน้ำหรือเติมน้ำให้เต็ม วิธีการใช้งานง่ายมาก เปิดเครื่องที่ปุ่ม power จะมีไฟสีส้มขึ้น แสดงสถานะว่ากำลังต้มน้ำอยู่ แนะนำปุ่มที่ 2 เป็นปุ่ม steam ฟองนม ปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มกดน้ำร้อน ล่างสุด ปุ่มกดสกัดกาแฟ รุ่นนี้เป็นเกจวัดแรงดัน เป็นปั๊มอิตาลีแบบมาตรฐาน ทำแรงดันมากสุด 20 บาร์ ฟังก์ชันสำคัญที่เฮียชอบมาก นาฬิกาจับเวลาในการสกัดกาแฟ ตัวถาดน้ำเป็นแบบสแตนเลส สังเกตเมื่อพร้อมใช้งาน ไฟสีส้มจะดับลง ก็สามารถกดสกัดกาแฟได้เลย โดยข้อดีของรุ่นนี้จะให้ความร้อนเร็ว เพราะตัวหม้อต้มเป็นทองเหลือง จะมีความคงทน ดูแลรักษาง่าย รสชาติกาแฟจะเสถียร เกิดตะกันได้ช้าเพราะหม้อเป็นทองเหลือง วิธีการ steam ฟองนม กดปุ่มที่ 2 เป็นการเปิดระบบ รีวิวตามตรง รุ่นนี้เป็นหม้อต้มแบบเดียว steam ฟองนมได้ดี พอปั๊มแรง แต่สกัดกาแฟพร้อมกับ steam ฟองนมไม่ได้ อาจไม่เหมาะสำหรับร้านที่ขายกาแฟร้อนเยอะๆ แต่ถ้าเน้นกาแฟเย็นชาเย็น ขาย100แก้วสบาย ฟังก์ชันต่อไป การกดน้ำร้อนมาใช้ ต้องปิดปุ่ม steam ฟองนมก่อน จากนั้นเปิดวาล์วที่ก้าน steam กดปุ่มที่ 3 เปิดน้ำมาใช้ได้เลย วิธีการใช้เครื่องพื้นฐานเท่านี้ คราวนี้ก็มาชงกัน จากโจทย์ที่น้องให้มา ขายคนเดียว กลุ่มลูกค้าเป็นพนักงาน ต้องการความเร็ว รสชาติอร่อยมาตรฐาน เพราะว่าคู่แข่งเยอะ เฮียแนะนำใช้เป็นเครื่องบด auto จุดสำคัญ ถ้าอยากขายกาแฟแก้วใหญ่ ก้านชงที่ใช้ควรใส่ได้ 20 กรัม แต่ปั๊มของเครื่องชงนั้นๆ ต้องทนแรงดันไหวด้วย ถ้าเอาเครื่องหลักพันมาอัปเกรดด้ามชง อยากเข้มข้นใส่กาแฟ 20 กรัม เครื่องอาจจะพังเร็ว เฮียใช้กาแฟคั่วระดับเข้ม 20 กรัม จะเป็นเมล็ดน่าน ผสมโรบัสต้าระนอง เข้มข้นสู้นม เหมาะสำหรับชงกาแฟเย็นสไตล์ไทย เกลี่ยด้วยมากระลอง ให้หน้ากาแฟเรียบเสมอเท่ากัน กดด้วย tamper ไกปืน น้ำหนัก fix 30 ปอนด์ ช่วยให้คุมคุณภาพโดยง่าย ชั่งน้ำหนักพร้อมกดสกัดกาแฟ สังเกตถ้าใช้กาแฟคั่วสดใหม่ เครื่องบดที่ใช้ดี ใส่กาแฟได้เหมาะสม การสกัดกาแฟจะหอม กลิ่นดอกไม้และคาราเมล มาแบบชัดๆ ถ้าสกัดกาแฟได้แบบนี้ ชงเมนูไหนก็อร่อย แก้วไหนก็เข้ากัน สูตรแก้วใหญ่ น้ำกาแฟที่สกัดได้ 70 นมข้นหวาน 30 ครีม 40 นมสด 50 แก้วนี้เป็นเมนูลาเต้ ตาม character นมจะชัดกว่ากาแฟ แต่ถ้าสกัดกาแฟได้ดี ปริมาณกาแฟ 20 กรัมตามสูตร สัดส่วนนี้กาแฟจะเข้มข้นสู้นม หอมลึกแบบกลิ่นฟุ้งในลำคอ ดูจากสีเข้มข้นมาก อันนี้เป็นเครื่องชงหลักหมื่นต้นนะ ทำได้ขนาดนี้ แก้วต่อไปเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็น ขนาดแก้ว 20 ออนซ์เฮียใช้เป็นกาแฟแม่ฮ่องสอนคั่วกลาง 20 กรัม เครื่องบดที่ใช้เป็นแบบ single dose หรือใช้การบดแบบแก้วต่อแก้ว เครื่องรุ่นนี้เฮียใช้ประมาณเบอร์ 2 ความละเอียดน้อยกว่าน้ำตาลทรายเกือบเท่าผงแป้ง เครื่องบดที่ดีบดได้ละเอียดสม่ำเสมอ ช่วยให้ดึงรสชาติและกลิ่นหอมออกมาชัดๆ หลายคนชอบสงสัยทำไมดูเวลาเฮียชง มันดูง่ายจัง โดยเฮียจะย้ำเสมอ ถ้าเครื่องบดดีจะชงได้ง่าย ควบคุมรสชาติได้ดี ทำซ้ำได้ใกล้เคียงกัน สูตรอเมริกาโน่ไม่หวาน ลองน้ำก่อนสกัด 140 ช่วยลดอุณหภูมิน้ำกาแฟ ทำให้รสชาติชัดขึ้น จะมีความเปรี้ยวหวานผลไม้สุก หอมดอกไม้โทนสีเหลือง แอบบอกข้อมูลหลังบ้าน ตอนนี้เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านเฮีย ก็คืออเมริกาโน่ไม่หวานนี่แหละ ลืมบอกไป น้ำกาแฟที่สกัดได้ 50 มองดูผ่านๆ เมนูนี้เหมือนจะง่ายที่สุด แต่บอกเลยทำได้อร่อยยากที่สุด แค่กาแฟกับน้ำ ทำยังไงให้รสชาติครบรส ตรงนี้น้องๆต้องฝึก พยายามให้ได้นะครับ ถ้าทำอเมริกาโน่ให้อร่อยไม่ได้ แล้วเปิดร้านกาแฟยังไงก็รอดยาก แต่ถ้าเข้าใจครั้งเดียวจะโคตรมีความสุข เพราะอเมริกาโน่กำไรเยอะมาก ขายแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืน เรียกได้ว่าจะร่ำรวยไม่แพ้อาชีพอื่นเลย อันนี้เฮียไม่ได้อวดนะครับ แต่อยากแชร์ให้เห็นว่ามันทำได้จริงๆ คนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้